พินาศอสุรีวงศ์ไอตัวซวย
ไพนาสุริยวงศ์แปลว่าผู้ที่ทำให้พงอสูรยิ่งใหญ่กว้างขวางเว้ย
He hit Asura.
หยุดเดี๋ยวนี้ กัดกันเหมือนลิงไพร่ ไพนาสุริยวงศ์อสุรผัดพวกเจ้าเอาข้อมูลจากไหนมาตีกัน
ท่านพ่อบอกข้า
ท่านแม่ท่านตาท่านยายตรีชฎาเล่าให้ฟัง
เฮ้อ จำขี้ปากเขามาพูดแล้วก็เชื่อเป็นตุเป็นตะไม่รู้จักคิดวิเคราะห์เองอสุรผัด เองคุยว่าพ่อเองดีวิเศษนักหนาเคยเจอหน้าพ่อเองหรือยัง ไม่รู้อะไรจริงก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปยิ่งไม่รู้จักตัวเองก็ยิ่งไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์ไปตัดสินคนอื่นจริงอยู่ว่าพ่อเจ้าอยู่ฝ่ายพระรามและเป็นฝ่ายชนะกรุงลงกาแต่เจ้าคิดว่าการที่ญาติเจ้าไม่กี่ตัวลุกขึ้นมาแยกเขี้ยวยิงฟันเป็นไพร่พลสู้รบให้พระรามแล้วจะช่วยล้างกลิ่นสาบคราบใครของสัตว์เดรัจฉานให้กลายเป็นเทวดาวานรได้หรือ ฮึ อย่าสำคัญตนผิดนะไอ้กบในกะลาครอบไอ้ลิงในคราบยักษ์
นอกเหนือจากการแสดงที่หลากหลายนะคะในเทศกาล Our Roots Right Now นะคะก้าวหน้าจากรากแก้วนะคะยังมีการอ่านบทละครแล้วก็นำเสนอผลงานวิจัยด้วยนะคะช่วงนี้ค่ะเราอยู่กับอาจารย์ดังกมลณป้อมเพชรค่ะแล้วก็อาจารย์ปริดามโนมัยพิบูลสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่คุยกับครูอุ๋ยเรื่องการแสดงนะคะก็เทศกาลนี้ก็มีการแสดงเยอะมากนะคะหลากหลายการแสดงแต่ว่ามีในส่วนของการอ่านบทละครแล้วก็เสนองานวิจัยด้วยนะคะถามทั้งสองท่านว่าดูแลในส่วนไหนบ้างครูเฟียสก่อนนะคะ
ครับ อ่าส่วนที่เป็นโครงการวิจัยรามเกียรติ์ก้าวหน้าจากรากแก้วนะครับคือตัว
ค่ะ
Pilot Project คือเป็นอันนี้ก่อนว่า งานวิจัยที่มีด้วยกันสี่เรื่อง
อืม
แต่ละคนไปพัฒนาการแสดงหรือบทละครหรือกำกับแล้วก็ไปนำเสนอเก็บข้อมูลแล้วก็เอามานำเสนอในงานประชุมคราวนี้
ค่ะ
ครับสองเรื่องเนี่ยคือลัง ลังกาสิบโหกับ หนังใหญ่ร่วมสมัยวัดบ้านดอนตอนยกรบเนี่ยได้ไปแสดงที่เมืองนอกแล้วคราวนี้ก็เลยมาเล่นเต็มรูปแบบเป็นการแสดงของภาควิชาส่วนอีกสองเรื่องเอ่อเดี๋ยวอาจารย์ปริดาคงจะเล่าให้ฟังนะฮะก็จะเป็นการอ่านบทก็คืออ่านบทเต็มเรื่องเหมือนกันแล้วก็นำเสนอในการประชุมครับนี่หัวหน้าโครงการประชุมเชิญเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะบัวรับผิดชอบส่วนที่เป็นโครงการการจัดประชุมค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งการจัดประชุมเนี่ยจะเกิดขึ้นสองวันคือวันที่สิบเก้าและยี่สิบวันเสาร์ที่สิบเก้าและยี่สิบนะคะ ก็ จะมีการนำเสนอบทความวิชาการบทความวิจัยจากนักวิชาการหลายๆท่านรวมทั้งนักวิจัยสี่คนในโครงการที่ครูเฟียสดูแลนี้ด้วยค่ะแล้วก็ส่วนงานของเราสองคนเนี่ยซึ่งยังไม่ได้ทำเป็น
อืม ค่ะ
production เต็มเนี่ยนะคะก็จะนำเสนอเป็นการอ่านบท
อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นการอ่านบทเต็มเรื่องแต่ว่าก็ก็มี blocking เนาะค่ะก็มีการ
อืม
อืม
แสดงมี blocking จริงๆมีการกำกับจริงๆอะค่ะคือไม่ได้มานั่งอ่านเฉยๆ
ค่ะ
มีคิวบูด้วย
อ๋อ
อ่ามีคิวบูด้วยมีมีคิวตบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหอันนี้สมจริงมากนะคะแต่นี่ในส่วนของงานวิจัยที่มีการเสนอผลงานวิจัยแล้วก็มีการอ่านบทละครนะคะผู้ที่สามารถเข้าไปนั่งฟัง
ครับ ครับ
เปิดทุกคนเลยไหมคะ
ใครก็ได้เลยค่ะค่ะผู้
ครับ
อ๋อ
ครับ
สนใจค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เล่าถึงทั้งสองท่านนิดนึงที่บอกว่ามีการอ่านบทละครนะคะแล้วก็เสนอผลงานวิจัยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เริ่มที่ครูเฟียสก่อนสำหรับงานของครูเฟียสนะคะอ่านบทละครเรื่องอะไรแล้วก็สิ่งที่วิจัยสิ่งที่สนใจคือเรื่องอะไรอะ
ครับ บทละครที่ผมเขียนแล้วก็นำเสนอคือเรื่องราพนาสูรครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่อง หลังจากที่ทศกัณฐ์ตายแล้วล้มแล้วแล้วก็ทุกคนคิดว่า โลก สงบแล้ว
The city of
ค่ะ
แต่ความจริงนั้นยังมี
Lanka. A study room in the palace.
อีกหลายๆเรื่องที่ยังรู้สึก
The reinforcing light experience plus presentation.
คนในเรื่องหรือยักษ์ในเรื่อง ยังรู้สึกว่ายังไม่ถูกต้องยังไม่พอใจยังมีการล้างแค้นแก้แค้นกันแล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่อง
ที่สิบหน้า ยี่สิบเมือง และมีสนมเป็นพัน แต่ด้วยความลุ่ม
ที่เขาเรียกว่าเป็น
ล้างแค้น
ตอนเล็กๆของเรื่อง
ค่ะ
เอ่อเมื่อกี้
ใหญ่แล้วบางคนก็อาจจะจำไม่ได้หรือไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำเขาบอกว่า
อืม
เอาตอนศึกทศพินมาทำอย่างเงี้ยเขาบอก
Truly slain by Ravana.
ค่ะ
ใครอะทศพิน
คืออะไรเหรอ
ไม่รู้จัก ตัวทศพิน ตอนแรกเขาชื่อไพนา
Does he remounts of Vibhishana's second queen,
สุริยวงศ์เป็น ลูกของ
previously the first queen of Lanka.
ทศ ทศกัณฐ์ซึ่งติดท้องนางมณโฑมา
ค่ะ
ตอนนั้นพี่เพกได้ครองเมืองแทนพี่เพกไม่ทราบซึ่งเป็นหมอดูนะครับพี่เพกแต่ไม่ทราบว่าเนี่ยไอเด็กคนเนี้ยเป็นลูกใครนึกว่าเป็นลูกตัวเอง
อืม ค่ะ
ก็รักเหมือนลูกเลยเผื่อว่าวันหนึ่งพอโตขึ้นมาเนี่ย ลูกชายของนางสมณขาซึ่งเป็นพี่เลี้ยงก็กระซิบบอกไพนาสุริยวงศ์ว่า พ่อเธอจริงๆคือทศกัณฐ์
อ่า
พนาสุริยวงศ์ก็ช็อกไปเลย
ช็อกเลย
อืม
ว่าอ้าวคนที่คิดว่าเป็นพ่อแล้วมีคุณธรรมเนี่ยไม่ใช่
อืม
พ่อฉันคือคนที่ตายไปแล้วแล้วเป็นผู้ร้ายทำไงดี
อืมอ
อืมื
ม
อ่ามันก็เกิดเกิดวิ่งไปหาแม่ แม่บอกอืมใช่
ค่ะ <laughs> แล้วไงล่ะ
แล้วไงล่ะแล้วแล้วก็จะมีตัวละครอื่นๆอีกเช่นอสุรผัสซึ่งเป็นลูกของหนุมานกับนางเบญกาย
<laughs> อ่า ค่ะ
ซึ่งเป็นครึ่งยักษ์ครึ่งลิงแล้วต้องอยู่ในเมืองลงกาในขณะที่พ่อเนี่ยหนีไปบวชแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นว่าเขาจะอยู่ในเมืองนี้ได้ยังไงแล้วถ้าเกิดไปรู้ว่าภายนาสุริยวงศ์ซึ่งโตมาด้วยกันเนี่ยจะกบฏ
อืม อืม
พิเภกซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของภายนาสุริยวงศ์และเป็นตาของอสุรผัสอสุรผัสจะทำอย่างไรเพราะถ้าวิ่งไปฟ้องพ่อเพื่อนก็ตาย
อืม ค่ะ
อืม
เออแล้วก็ยังมีตัวละครที่ปนอยู่เนี่ยมีจะมีนางสุวรรณกัญญมาที่ตามหาลูกตลอดเวลาแล้วบอกให้ลูกทำตัวเป็นกลางนิ่งๆนะเราเป็นพวกกลางกลวง
อืม อ่า
เราจะกระทั่งมีคนเกือบชนะแล้วค่อยเข้าข้าง
อื
อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะด่ากันว่าอะไรคือคุณธรรมกันแน่ที่ฉันทำจะถูกต้องที่สุดฉันต้องทวงคืนความยุติธรรมไม่ใช่แต่ความยุติธรรมของเธอมันเป็นความยุติธรรมของพ่อซึ่งพ่อเธอโกงไง
ม อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าพ่อเธอทำผิดก็ต้องรับผิดชอบไปแล้วพ่อเขาก็สบายใจนะที่รับผิดเขาได้
อืม
ในที่สุดเขาได้ไปเกิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอ่า ก็เลยกลายมาเป็นเรื่องนี้ ครับ
อืมก็เป็นการสะท้อน
ครับ
ให้ให้ผู้ชมสามารถตีความได้ต่อ
ครับ
นะคะว่าแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะว่าจะคิดไปต่อถึงเรื่องอะไรนะคะแต่อันนี้สนุก
ครับ ครับ
นางร้ายในลงกานะคะเป็นการเปรียบเทียบเรื่องของละครโทรทัศน์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะก็คือเอ่อความคิดเริ่มต้นมาเนี่ยค่ะเพราะมีความรู้สึกว่าช่วงเนี้ย นางเอกในละครโทรทัศน์ที่เราดูทั้งหลายร้ายร้ายเนาะร้ายกว่านางร้ายอีกไปแย่งผู้ชายเขามาแล้วก็ยังบอกว่าเธอผิดฉันถูกอะไรเงี้ยทำแก้แค้นต่างๆนานาสุดท้ายได้พระเอกจบเป็นนางเอกเงี้ยค่ะก็เลยกลับมามองว่าเอ๊ะในรามเกียรติ์เนี่ยที่เหมือนกับเป็นเรื่องเล่าที่เป็นรากของเรื่องเล่าของเราเนี่ยมันมีตัวละครแบบนี้อยู่ไหม
ค่ะ อืมร้ายกว่าตัวร้ายอีก อ่า อืม ค่ะ
ก็พบว่าอ่านถ้านางเอกเนี่ยสีดาเนี่ยชัดเจนมากเธอเป็นนางเอกในอุดมคติมากๆซึ่งไม่ได้
อ่าฮะ
เอ่อไม่ได้เป็นนางเอกประเภทที่น่าสงสารแล้วก็โดนกระทำด้วยนะคะคือเป็นคนที่เลือกเลือกการกระทำของตัวเองด้วยนะคะในขณะที่มันจะมีตัวละครผู้หญิงอื่นๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่น่าสนใจมากเป็นตัวละครเซตเดียวกับในเรื่องราพนาสูรเลยค่ะตัวละครผู้หญิงนะคะแล้วก็แต่บัวมองเขาในฐานะที่ว่าเขาคงมองเขาเป็นนางเอกเรื่องของเขาอะ
อืม อื ม ค่ะ
ค่ะแต่ว่าการเลือกการกระทำของเขาเนี่ยมันมีความกำกวมทางจริยธรรมอยู่มันไม่ชัดเจนว่าสิ่งที่เขาเลือกตกลงที่เขาบอกว่าเฮ้ยฉันน่าสงสารฉันทำสิ่งนี้มันถูกนะฉันฉันมีความชอบธรรมเต็มที่เลยที่จะทำสิ่งนี้แต่จริงๆแล้วมันถูกต้องจริงหรอหรือว่ามันถูกเพียงเพราะว่า
อืม
พยายามเลือกให้ถูกฝ่ายเข้าข้างให้ถูกฝ่ายเลือกพระเอกให้ถูกคนสิก็จะได้เป็นนางเอกแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นอย่างในบทละครของบัวเนี่ยมันจะแบ่งเรื่องเป็นสองเส้นเรื่องคือเส้นเรื่องที่เป็นนางในวรรณคดีซึ่งจะมีตัวละครผู้หญิงอยู่แค่สามตัวคือเบญญากายมณโฑแล้วก็สุวรรณกันยุมาเซตเดียวกันเลยนะแล้วก็ในขณะที่โลกปัจจุบันก็จะมีเรื่องของตัวละครผู้หญิงอีกเหมือนกันที่อยู่ในโลกปัจจุบันแล้วก็มีความขัดแย้งของของของเส้นเรื่องนี้ค่ะที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบความเป็นนางเอกเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องนี้นะคะการอ่านบทละครนะคะมีละครของไทยมีละครต่าง
ค่ะ
ครับ
ต่างประเทศด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะ
เรายังไม่ได้เล่าเรื่องวันอาทิตย์เลยวันอาทิตย์มีการ
อ่าใช่
นำเสนอผลงานวิชาการที่หลากหลายแล้วก็น่าสนใจมากเหมือนกันครับ
ค่ะ
เราเริ่มด้วยผู้ทรงคุณวุฒิสองท่านเป็นชาวต่างประเทศท่านหนึ่งคือดานิจุงก็จะมาคุยเรื่องของ
อืม
การสร้าง สร้างใหม่งานที่เป็น
อืม
มาจากงิ้วให้เป็นรูปสมัยทำอย่างไร
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งคืออาจารย์กอนซาเลสเนี่ยอาจารย์โจเซฟกอนซาเลสจะพูดเรื่อง ความอยู่รอดของ นาฏศิลป์มาเล
อ
ในปัจจุบันื
ม
ทำได้อย่างไรฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นนักวิชาการรับเชิญทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศ
ค่ะ อืม
ก็ในที่จะมานำเสนอ งานวิจัยหรืองานวิชาการในหัวข้อที่เกี่ยวกับ รูทของเราณปัจจุบันนี้กับ รูทในอดีตตอนนี้เติบโตมาเป็นอย่างไรมันแตกแขนงไปอย่างไรบ้างบางอย่างมันอาจจะมาอยู่ร่วมกันบางอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ
ฮะเช่น มีบางท่านนำเสนอเรื่อง ท่านเป็นชาวอะไรนะเป็นชาวอเมริกันแต่ลูกครึ่งญี่ปุ่น
อืม
คุณซากาโมโตะ
อืม
แต่ว่าทำเรื่องบูโตแล้วก็ไปเล่นที่ภาคเหนือถามว่ามันอยู่ได้ยังไงสื่อสารได้ยังไงอย่างนี้เป็นต้นเพราะถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะไป
อืม ค่ะ ค่ะ
มากกว่าอาเซียนแล้วด้วยซ้ำนะครับว่า
อื ม
เราจะอยู่กับโลกนี้ได้อย่างไรโดยที่เราไม่ลืมรากของเรา
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยการแสดง ในครั้งนี้ก็มีมาจากอาเซียนหลายประเทศ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเอเชียด้วย
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ ความตั้งใจที่อยากจะให้คนมามีส่วนร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลนี้ค่ะเพื่ออะไรคะ
ค่ะ
ประการแรกคืออยาก ให้ดูแล้วระลึกได้ครับว่าเฮ้ยนี่มันฉันนี่
อืม อืมมีฉันอยู่ในนั้นนะอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ฉันอยู่ในนั้นนี่ ฮะอันนี้เราลืมไปแล้วเรื่องนี้ เราเคยภูมิใจใน บางอย่างแล้วเราตอนนี้เราไม่ภูมิใจแล้วเพราะเราลืม ความเป็นรากของตัวเองหรือว่าความเป็นตัวตนของเราหรือว่าบางครั้ง
อืม
เราอาจจะมีความสุขหรือสนุกหรืออุ่นใจที่เออเขามีเรามีบางอย่างมีร่วมกันหรืออาจจะรู้สึกสนุกขึ้นที่
ค่ะ
เรามีไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่ว่าจะเหมือนหรือต่างหรือ มีร่วมกันอย่างไรเนี่ยเราสามารถแชร์ความสุขด้วยกันได้แชร์ความเป็น เพื่อนพี่น้องญาติมิตรด้วยกันได้ครับแล้วแล้วเราจะคุยกันรู้สึก ง่ายขึ้นสนุกขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นฮะ
ค่ะ อยากเน้นที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ไหมคะหรือว่าเปิดกว้างเลย
อืมคือจริงๆเนี่ยเอ่อจริงๆเนี่ยเปิดกว้างนะคะแต่ว่าเอ่อ
อืม
สำหรับผู้ที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะเอ่อ แน่นอนว่าการที่ถ้ามาถ้ามาดูในงานนี้นะคะแล้วก็ถ้าได้เอ่อถ้าได้จุดตรงนั้นไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคือใครความเข้าใจในตัวตนของเราเองเนี่ยมันจะช่วย
ค่ะ
อ่าเอ่อมันจะช่วยทั้งทั้งทั้งตัวท่านเองแต่ละคนนะคะแล้วก็ ภาพใหญ่ในสังคมอะค่ะได้มากเลยเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปสู่อาเซียนหรือว่าเข้าไปสู่แบบสนามระดับโลกเนี่ยถ้าเรายังไม่รู้จักไม่เข้าใจตัวตนของเราเองก่อนเนี่ย อืมวันหนึ่งตัวตนเราก็จะหายไปไหนก็ไม่รู้เราก็จะรับอะไรมาก็ไม่รู้แล้วเราก็จะกลายไปเป็นอะไรก็ไม่รู้
ค่ะ
ค่ะ
สามารถชมได้จนถึงวันที่
วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบแปด
แปดครับ
แปดค่ะ
มกราคมนะคะค่ะสำหรับผู้ชมท่านใดนะคะสนใจจะมีส่วนร่วมกับเทศกาลนี้นะคะมีหลากหลายกิจกรรมเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของวิชาการนะคะเวิร์กช็อปอยากจะลงมือปฏิบัติเกี่ยวกับศิลปะการละครในหลากหลายแง่มุมนะคะรวมถึงชมการแสดงซึ่งอย่างที่บอกนะคะมีทั้งการแสดงของไทยแล้วก็ของจากต่างประเทศด้วยนะคะสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลนี้ได้จนถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะคะเข้าไปได้ที่แฟนเพจใน Facebook ใช่ไหมคะ Our Roots Right Now นะคะวันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
นี่คือทั้งหมดของรายการศิลป์สโมสรค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชน ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า ถึง เจ็ด หรือที่ artclub at thaipbs dot or dot th ค่ะ หรือสมัครสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ Art Work Club THAI PBS วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
No, I won't do that. Some days it don't come easy, and some days it don't come hard. Some days it don't come at all. And these are the days that never end. And some nights are breathing fire, and some nights it